เรามาทำความรู้จักภาวะพร่องเอนไซม์ จี ซิก พี ดี กันค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ จี ซิก พี ดี คืออะไร จี ซิก พี ดี หรือกลูโคส ซิกฟอสเฟต ดีไฮโดรจีเนส เป็นเอนไซม์ที่มีอยู่ในเม็ดเลือดแดง มีประโยชน์ในการป้องกันการถูกทำลายของเม็ดเลือดแดง จากยา อาหาร หรือสารเคมีบางชนิดนั่นเองค่ะ ภาวะพร่องเอนไซม์ จี ซิก พี ดี คืออะไร เด็กที่ขาดเอนไซม์ชนิดนี้จะเหมือนเด็กทุกประการ เพียงแต่เม็ดเลือดแดงจะถูกทำลายได้ง่ายกว่า ภาวะนี้จะติดตัวไปตลอดชีวิต และอาจถ่ายทอดไปสู่ลูกหลานได้ ทำให้เม็ดเลือดแดงไม่แข็งแรง ไม่ใช่การเจ็บป่วยหรือโรคใดๆ มักพบตั้งแต่เกิด เกิดจากความผิดปกติทางพันธุกรรม อาการเม็ดเลือดแดงแตกมีอะไรบ้างมาดูกัน มีไข้ หนาวสั่น อ่อนเพลีย ซีด เลือดจาง เลือดออกมากับฉี่ และไตวายค่ะสิ่งที่ทำให้เม็ดเลือดแดงแตกมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ยาที่ควรหลีกเลี่ยง ยาปฏิชีวนะหรือยาต้านจุลชีพ ซัลฟา โครไตรม็อกซาโซล ซัลฟาเซตามาย ซัลฟาไดมิดีน ซัลฟาเมโทซาโซล ซัลฟาไพริดีน ซัลฟาชาลาซีน คลอแรม คลอแรมเฟนิคอล ควิโนโลน ซิโปรฟลอกซาซิน นาลิดิซิกเอซิด นอร์ฟลอกซาซิน ออฟลอกซาซิน ม็อกซิฟลอกซาซิน ไนโตรฟูแรน ไนโตรฟูแรนโทอิน ไนโตรฟูราโซล ยารักษาโรคเรื้อน แดปโซน ยารักษามาลาเรีย พริมาควิน ยาเคมีบำบัด ด็อกโซรูบิซิน ยาต้านพิษ เมทิลีนบลู ยาแก้ปวดระบบทางเดินปัสสาวะ ฟีนาโซโพริดีน หรือไฟริเดียม ยาที่ควรใช้ด้วยความระมัดระวัง ได้แก่ ยาปฏิชีวนะ หรือยาต้านจุลชีพ ซัลฟา ซัลฟาไดอะซีน ซัลฟากัวนิดีน ซัลฟาเมราซีน ซัลฟาเมทอกซีโพริดาโซล ไนโตรฟูแรน ฟูราโซลิโดน วัณโรค ไอโซไนอาซิส สเตปโตโมซิน พาราอะมิโนซาลิไซลิกเอซิด ยาแก้ปวดแก้ไข้ แอสไพริน อะมิโนไพริน ไดไพโรน ฟีนิลบูทาโซน ฟีนาซิติน ฟีนาโซน ยารักษาโรคเบาหวาน ไกลเบนคาไมด์ ยาลดความดันโลหิต ไฮดราลาซีน เมทิลโดปา ยารักษาโรคหัวใจและหลอดเลือด โดพาไมน์ โพไคนาไมด์ ควินิดีน ยาต้านฮิสตามีน ไดเฟนไฮดรามีน แอนทาโซลีน ยารักษาโรคพาร์กินสัน ไตรเฮกซีเฟนิดิล ยารักษาโรคเกาต์ โคลซิซีน โพรเบเนซิด ยาฮอร์โมน เมทานอล ยากันชัก เฟนิโทอิน ยาต้านพิษ ไดเมอร์คาร์ปอล วิตามิน วิตามินซีในขนาดสูง วิตามินเค วิตามินเคสาม เมนาไดโอน มีความเสี่ยงสูงกว่าวิตามินเคหนึ่ง ไฟโตนาดีโอน สามารถใช้ได้ถ้าจำเป็นขึ้นอยู่กับขนาดยาที่ใช้ อาหารที่ควรระมัดระวัง ถั่วปากอ้า บลูเบอร์รี่ ถั่วชนิดต่างๆ ไวน์แดง สารเคมีที่ควรระมัดระวัง ลูกเหม็น การบูน ยาย้อมผม และสารเคมีต่างๆ ต่อไปมาดูการปฏิบัติตัวกันค่ะ ข้อแนะนำสำหรับผู้ป่วยโรค จี ซิก พี ดี หนึ่ง หลีกเลี่ยงจากสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดภาวะเครียดจากออกซิเดชัน ไม่ว่าจะเป็นยา อาหาร หรือสารเคมี ดูจากหัวข้อสิ่งที่กระตุ้นให้เม็ดเลือดแดงแตก ซึ่งผู้ป่วยโรค จี ซิก พี ดี ควรหลีกเลี่ยง ผู้ป่วยโรค จี ซิก พี ดี ส่วนใหญ่ไม่แสดงอาการผิดปกติเลย หากไม่ได้รับสิ่งกระตุ้น สอง ดูแลสุขภาพร่างกาย ป้องกันการติดเชื้อ และหากมีไข้ให้รีบเข้ารับการรักษา พร้อมทั้งแจ้งแพทย์และเภสัชกรให้ทราบ ว่าตนเองมีภาวะพร่องเอนไซม์ จี ซิก พี ดี เพื่อหลีกเลี่ยงการได้รับยาที่อาจเป็นอันตรายได้ค่ะ สาม หากมีอาการผิดปกติที่สงสัยว่าอาจเกิดจากเม็ดเลือดแดงแตก โดยเฉพาะหลังการรับประทานยา เช่น ปัสสาวะมีสีคล้ำ เกิดภาวะซีด หายใจหอบ ให้รีบไปพบแพทย์ เพื่อประเมินอาการและวินิจฉัย อาจมีการปรับเปลี่ยนยา ในกรณีที่เกิดจากยา อาการจะดีขึ้นเมื่อหยุดใช้ยานั้นค่ะ สี่ ควรบริโภคอาหารที่มีประโยชน์และบริโภคอย่างครบถ้วน ไม่เลือกบริโภคเฉพาะอาหารที่ชอบ เพราะจะขาดความสมดุลของสารอาหาร ซึ่งสารอาหารบางอย่างช่วยต้านการเกิดภาวะเครียดจากออกซิเดชันได้ค่ะ ห้า การออกกำลังกายช่วยลดภาวะเครียด แต่อย่าออกกำลังกายอย่าหักโหมนะคะ เพราะจะเพิ่มการใช้ออกซิเจนอย่างมากและกล้ามเนื้อทำงานหนัก และ หก ผู้ป่วยเด็กพร่องเอนไซม์ จี ซิก พี ดี ทุกคนที่มาแอดมิดต้องมีสมุดประจำตัวผู้ป่วยเด็กโรคพร่องเอนไซม์ จี ซิก พี ดี ทุกคน และหากต้องไปรับการตรวจรักษาต่อที่โรงพยาบาล ต้องนำสมุดประจำตัวผู้ป่วยเด็กโรคพร่องเอนไซม์ จี ซิก พี ดี ไปด้วยทุกครั้งนะคะ